สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้ พามารับชมนะคะทำ แหนมคลุกนะคะ วันนี้แม่ค้ากำลัง คลุกกำลังบี้นะคะข้าวทอดนะคะ ที่จะมาทำแหนมคลุก ก็จะใส่ ผักนะคะ ก็มีหอมแดง ผักชีลาว ขิงนะคะเพื่อนๆแล้วก็มี แบตเตอรี่กับ ตะไคร้นะคะ ผักเยอะแยะมากมายเลย แม่ค้า ยำแป๊บเดียว
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วเรียบร้อยค่ะเพื่อนๆใส่ถั่ว
ใส่ถั่ว ใส่พริกทอด
พริกทอดอันนี้เป็น เนื้อหมูนะคะ ที่เขารวนนะคะ แล้วเรียบร้อยแล้วก็มีหนังหมูด้วย
เป็นแหนมหมูรวนสุก
แหนมหมูรวนสุกนะคะเพื่อนๆอันนี้เป็นข้าวทอดเนาะ
ค่ะ
แต่ว่าไอ้นั้นก็คงไม่เผ็ดมากนะเพราะว่าจะกินหรือ
ปานกลาง
อ๋อโอเคเพราะว่ากินไม่ค่อยเผ็ดมากนะคะเพื่อนๆนี่ราคาเท่าไหร่คะ60
ค่ะ
บาทเนาะ
60 บาทจ้ะ
ให้เพื่อนๆรับชมน่ากินนะคะเพื่อนๆ คลิปนี้ต้องขอจบลงเพียงเท่านี้ก่อนนะคะเพื่อนๆเจอกันใหม่คลิปหน้าไหนแม่ค้าโชว์ให้เพื่อนๆดูก่อน มาจากโอ้ยน่ากินนะคะมาจากขอนแก่นใช่ไหม
มาจากหนองบัวลำพู
หนองบัวลำพูจังหวัด หนองบัวลำพูนะคะ
จังหวัดหนองบัวลำพู
ขอบคุณมากเลยค่ะเพื่อนๆขอจบคลิปลงเพียงเท่านี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ